สวัสดีนักเรียนหกทับเจ็ดทุกคนครับ วันนี้เรามาพบกัน อี พี ที่สี่นะครับ อี พี ที่สี่นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ หน่วยที่สี่การบัญชีเกี่ยวกับค่าแรงนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ ค่าแรงนะครับ ในความหมาย ค่าแรงหมายถึงค่าจ้าง ค่าตอบแทนนะครับ หรือเงินเดือน ที่กิจการนะครับจะจ่ายให้กับคนงาน หรือนะครับ พนักงานทำงานในกิจการผลิตอาจจะจ่าย นะครับเป็นรายเดือนรายวัน หรือรายชั่วโมงนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ที่ตกลงนะครับ ในทางปฏิบัติก็ กิจการนะครับอาจจะจ่ายเป็นลักษณะเงินเงินเดือนให้กับคนงานนะครับ หรือ นะครับพนักงานที่ทำงานประจำส่วน นะครับ ส่วนคนที่จะจ้างเป็นการชั่วคราวก็มักจะจ่ายในรูปแบบของค่าจ้างหรือจ่ายตามชิ้นงานที่ทำเสร็จนะครับ มาดู สี่จุดสอง ครับ ประเภท ประเภทของค่าแรงนะครับ ประเภทของค่าแรง ค่าแรงของกิจการผลิตนะครับจำแนกออกเป็นสองประเภท นะประเภทตรงนะครับ ประเภทแรกก็คือประเภทค่าแรงทางตรง ค่าแรงทางตรงก็คือค่าแรงที่คนงานทำหน้าที่แปรสภาพวัตถุดิบให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าแรงช่างตัดเย็บเสื้อผ้า นะครับ ค่าแรงผู้คุมเครื่องจักร อ่ะต่อนะครับ ในส่วนของบัตรบันทึกเวลาการทำงานนะครับ ก็จะเป็นบัตร บันทึกการทำงานของคนงานนะครับ หรือพนักงาน ว่าทำงานอะไรนะครับทำที่แผนกใดลักษณะงานที่ทำทำอย่างไรนะครับ เวลาอย่างไร นะนะครับ บันทึกนะครับเวลาการทำงานนะครับจำแนกออกเป็นดังนี้นะครับ ก็คือบันทึกเวลา ประจำนะครับ เวลาที่เป็นเวลาประจำงานนะครับ บันทึกเวลาประจำวันนะครับ สี่จุดสี่ นะครับ การคำนวณค่าแรง การคำนวณค่าแรง ก็พนักงานที่มีหน้าที่นะครับ ในการรวบรวม ข้อมูลการทำงานของคนงานนะครับ จะรวมบัตรเวลาบันทึกเวลาการทำงานนะครับ มาตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ทำหน้าที่ในการคำนวณนะครับ คำนวณเงินเดือนและค่าแรงนะครับ ให้แก่คนงานนะครับ พนักงาน เป็นลำดับต่อไปนี้นะครับ สี่จุดสี่จุดหนึ่ง การคำนวณค่าแรงเบื้องต้นนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่นะครับเก็บรวบรวมเวลาการทำงานได้สรุปการทำงานจากบัตรบันทึกเวลาการทำงานแล้วนะครับ ก็จะมอบให้กับแผนกคิดค่าแรงเพื่อคำนวณนะครับค่าแรงเบื้องต้น นะครับ ค่าแรงที่คนงานนะครับ แต่ละคนได้รับ จากการทำงาน สี่จุดสี่จุดสอง การคำนวณค่าแรงล่วงเวลานะครับก็ตามมาตราคุ้มครองแรงงาน นะครับสองห้าสี่หนึ่งมาตราหกสิบสอง ปัจจุบันนะครับก็ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทตามกฎหมายที่กำหนด ในเรื่องของภาษีนิติบุคคลธรรมดานะครับ สำหรับผู้มีเงินได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่สรรพากรกำหนดนะครับจะนำเงินส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายนำส่งภายในเจ็ดวันของเดือนถัดไปนะครับ การคำนวณเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับก็กำหนดนะครับโดย คำนวณจากค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนายจ้างสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รัฐจะออกเงินสมทบเข้ากองทุนอีกส่วนหนึ่ง ฐานค่าจ้างที่นำมาคำนวณต่ำสุด เดือนละ หนึ่งหมื่น เอ่อ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสูงสุดเดือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย ลูกจ้างจะจ่ายเงินสมทบขั้นต่ำอยู่ที่แปดสิบสามบาทแต่ไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนอันนี้คือประกันสังคมสูงสุดแล้วนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สี่จุดหก การบันทึกบัญชีค่าแรง การบันทึกบัญชีค่าแรงนะครับก็เมื่อ รวบรวมนะครับ รวบรวมสรุปการทำงานรวมถึงการทำทะเบียนค่าแรงแล้วเนี่ยนะครับเมื่อคำนวณได้สุทธิคนงานหรือพนักงานแต่ละคนเนี่ยจะได้รับ ที่จะได้รับแล้วเนี่ยพนักงานแผนกบัญชีเงินเดือนแล้วก็ค่าแรง จะจำแนกนะครับ บันทึกบัญชีค่าแรงที่เกิดขึ้นว่าเป็นค่าแรงทางตรง เพื่อโอนเข้าบัญชี คุมงานระหว่างการทำงานค่าแรงทางอ้อมเพื่อโอนบัญชีค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ ในกิจกรรมนั้นๆนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ การ บันทึกเวลานะครับ ประจำ ประจำงานนะครับก็จะมีลักษณะที่ว่า บริษัท บริษัทไทยอุตสาหกรรมจำกัดนะครับมีชื่อนะครับ มีชื่อมีรหัสพนักงานนะครับมีแผนกนะครับ แล้วก็มีเลขเลขที่บัตรนะครับบัตรที่บันทึกเวลานะครับแล้วก็มีวันที่นะครับ ลักษณะงานที่ทำก็คือควบคุมเครื่องจักรนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงนะครับแล้วก็สิ้นสุดที่ห้าโมง ปกตินะครับเวลาชั่วโมงก็คือแปดชั่วโมงตามกฎหมายแรงงานกำหนดนะครับ แล้วก็ อัตราค่าแรงต่อชั่วโมงนะครับก็เป็นอัตราปกติห้าสิบบาทนะครับต่อชั่วโมง ก็สรุปว่าจะได้วันละสี่ร้อยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ การบันทึกนะครับอีก อันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชื่อพนักงานนะครับรหัสพนักงานแผนกนะครับวันที่นะครับเลขที่บัตร ลักษณะงานก็คือควบคุมเครื่องจักรซ่อมแซมเครื่องจักรนะครับควบคุมก็คือแปดโมงถึงห้าโมงอันนี้เวลาปกติแปดชั่วโมงตามกฎหมายกำหนดนะครับชั่วโมงละห้าสิบบาทก็จะเป็นเงินสี่ร้อยบาท นะครับในส่วนของซ่อมแซมเครื่องจักรนะครับอันนี้จะเห็นว่านอกเวลา งานปกตินะครับเป็นค่าล่วงเวลา ตั้งแต่ห้า ห้าโมงหนึ่งนาทีถึงหนึ่งทุ่มนะครับคิดเป็นล่วงเวลาสองชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงค่าชั่วโมงล่วงเวลาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาท ก็จะเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมแล้วเนี่ยนะครับในวันหนึ่งวันเนี่ยนาย พี เอ็น ดี เนี่ย จะได้รับค่าแรงอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็อันนี้จำแนกนะครับ ทางตรงแปดชั่วโมงทางอ้อมค่าแรงทางอ้อมนะครับสองชั่วโมง นะครับแปดชั่วโมงสี่ร้อย สองชั่วโมงหนึ่งร้อยห้าสิบรวมห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็ จะมีการ บันทึกนะครับผู้มีอำนาจลงนะครับผู้อนุมัตินะครับ ต่อไปนะครับจะให้นักเรียนดูในส่วนของ ทะเบียนทะเบียนแรงงานนะครับทะเบียนแรงงานก็คือจะมีช่องแรกเลยก็คือเลขบัตรนะครับเลขบัตรลำดับที่เก้าลำดับที่สิบนะครับมีแผนกนะครับมีชื่อนะครับ ชื่อแล้วก็มีเวลานะครับ เงินที่ได้นะครับปกติเนี่ยได้เท่านี้นะครับรวมเวลาเท่านี้รวมเท่านี้นะครับ รวมรายการหักนะครับภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ หักเท่านี้นะครับ แล้วก็ประกันสังคมนะครับ เงินสะสมหักเท่านี้นะครับอื่นๆรวมแล้วหักหกร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับเงินเหลือสุทธิเท่านี้นะครับอันนี้คือเป็นทะเบียน แรงงานนะครับที่ที่ใช้ในการบันทึกนะครับสรุปในส่วนของบัญชีนะครับ สูตรการคำนวณหาค่าแรงนะครับ ก็จะมีสูตรว่าค่าแรงเบื้องต้นเท่ากับค่าแรงปกติบวกกับค่าแรงล่วงเวลานะครับ ตัวอย่างนะครับการคำนวณค่าแรง แยกเป็นกรณีนะครับก็จะมีลักษณะตัวอย่างที่หนึ่งก็คือนายกลูกจ้างได้รับค่าแรงวันละสองร้อยสี่สิบบาท คิดเป็นรายชั่วโมงนะครับทั้งหมดแปดชั่วโมงหารนะครับได้แล้วตกชั่วโมงละสามสิบบาทนายจ้างให้ทำงานล่วงเวลาสองชั่วโมง นายจ้างต้องจ่ายค่าทำงานล่วงเวลาให้นายก หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราค่าจ้างเป็นชั่วโมงดังนี้ ก็คิดได้ดังนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่าของสามสิบบาทนะครับ คูณสองชั่วโมงก็แสดงว่านายจ้างต้องจ่ายนะครับค่าล่วงเวลาทั้งหมดเก้าสิบบาท มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างที่สองนะครับ นายกนะครับ ทำงานในวัน อ่าคูณสองนะครับได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ อีกหนึ่งเท่าของค่าแรงปกติคือแปดร้อยบาททำงานวันอาทิตย์นะครับรวมแล้วเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบบาทดังนั้นค่าแรงเบื้องต้นนะครับ สองพันสี่ร้อย บวก เก้าร้อยห้าสิบ นะครับในสัปดาห์หนึ่งนะครับนายเพียร เพียรดีเนี่ยจะได้ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สมมุติว่ากิจการหักภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยสาม สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุน กองทุนประกันสังคมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สะสมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะคิดได้ดังนี้นะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ลบนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนประกันสังคม และก็สะสม สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วนะครับ นายเพียรดีเนี่ยจะได้รับเงินคงเหลือนะครับ สองพันหกร้อยแปดสิบ บาท อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูการลงสมุดบัญชีรายวันทั่วไปนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับมีค่าแรงทางตรงนะครับ หก หกหมื่น บาท เงินสดนะครับ ลดลงนะครับเงินสดลดลงลงด้านเครดิตนะครับ หกหมื่น บาท นะกรณีที่สองนะครับก็ไล่มานะครับ ค่าแรงทางตรงเงินสดนะครับเท่านี้ภาษีหน้าที่จ่ายนะครับมีแยกภาษีหน้าที่จ่ายแล้วก็เงินสดนะครับ แล้วก็ต่อมากรณีที่สามนะครับ ค่าแรงทางตรงนะครับ หกหมื่น เงินสดนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน หากภาษีหน้าที่จ่าย สามพัน เงินสะสมอีก สามพัน อันนี้ก็เพิ่มรายการนะครับ กรณีที่สี่เพิ่มรายการมาภาษีหน้าที่จ่าย เงินสะสมเงินประกันสังคมค้างจ่ายนะครับก็ลงบัญชี ให้รู้นะครับว่ารายการมีอะไรบ้าง นะครับ เงินประกันสังคม สามพัน นะครับ ลงด้านเดบิตนะครับ เงินประกันสังคมค้างจ่ายแสดงว่ายังไม่ได้จ่ายนะครับก็ลงด้านเครดิตอันนี้ สามพัน นะ อ่าสรุปนะครับค่าแรงก็คือค่าจ้างค่าตอบแทนเงินเดือนที่จ่ายให้แก่คนงาน นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือค่าแรงทางตรงค่าแรงทางอ้อมนะครับค่าแรงทางตรงก็คือที่เกิดจากการกระบวนการผลิตนะครับถ้าค่าแรงทางอ้อมก็คือเป็นพนักงานที่สนับสนุนนะครับของกิจการอย่างเช่นรปภนะครับ ลักษณะนี้นะครับการ บันทึกเวลานะครับบันทึกเวลาเพื่อนะครับใช้ในการคิดคำนวณค่าตอบแทนนะครับ ตามกฎหมายแรงงานเนี่ยกำหนดไว้ว่าหนึ่งสัปดาห์ทำงานไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงหรือวันละแปดชั่วโมงนะครับ จำนวนหกวันต้องมีวันหยุดหนึ่งวันก็คือวันอาทิตย์นะครับตามกฎหมายแรงงานแล้วนะครับ โอเคครับ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถปรึกษาครูได้ครับสวัสดีครับ